มาต้อนรับคุณหนูดีศรีสมรกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคุณหนูดีจะควักประสบการณ์จริงนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าในยุคนี้ค่ะ หลายๆคนอยากจะเสริมเพิ่มความมั่นใจด้วยการซื้อคอร์สต่างๆเนาะหรืออาจจะเป็นโปรแกรมแนะแนวชี้จุด หรือว่าเก่งทุกอย่างอะไรมาให้เพื่อให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในทุกวัตถุประสงค์ของชีวิตรูปแบบใดก็ตาม หนึ่งในนั้นนะคะ ความสำเร็จของชีวิตแน่นอนค่ะ การที่มีการงานที่ดี กว่าจะมีการงานที่ดีได้รากฐานก็ต้องมาจากการศึกษา เพราะว่าส่วนมากเนี่ยที่ทำงานที่ดีๆ เขาก็จะเลือกรับคนที่โอ้คุณจบมาจากที่นี่เลยเหรอ โอ้โห มหาวิทยาลัยเมืองนอกนี่ยิ่งมีภาษีมีดีกรีที่ดี โดยเฉพาะถ้าเป็น Top University อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้มีเหมือนกับ ธุรกิจพิเศษ คือถ้าอยากจะเข้าก็มาปรึกษาเรา หรืออาจจะเป็นในแนวการแนะแนวแล้วก็บอกชี้จุดสำหรับคนที่อาจจะไม่ประสีประสาในเรื่องนี้มากนัก ในฐานะที่คุณหนูดีเองก็คือเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนมัธยมในเมืองไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ไปศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วก็ไปปริญญาโท ระดับ Top University เลย คุณหนูดีได้ใช้บริการเหล่านี้หรือเปล่า
ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าในยุคหนูดีอะค่ะ ยุคนั้นก็คือนานมาแล้วเนาะหนูดีไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามีพวกโค้ชนะคะ ที่เป็นการติวเตอร์เข้า Top U หรือว่าเข้า Ivy League เนี่ย อยู่หรือเปล่าอาจจะมีเนาะแต่ว่า
อืม
ไม่มีโซเชียลมีเดียเราก็เลยไม่รู้จัก แล้วก็หนูดีแต่หลังจากที่หนูดีเรียนจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกลับมาเมืองไทยเนี่ยค่ะ เคยได้พูดคุยกับท่านหนึ่งเหมือนกับรู้จักผ่านจากเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะก็ได้พูดคุยกันเหมือนได้ไปเจอแล้วก็คุยกันเท่านั้นเลยไม่เคยแบบแม้กระทั่งกินข้าวด้วยกัน คนนี้เป็นหนึ่งในคนที่ถือว่าดังในวงการเนาะคนนอกวงการไม่น่าจะรู้จักแหละแต่คนนี้ถือว่าค่อนข้างดังแล้วก็ ซึ่งปัจจุบันโดน blacklist แล้วนะคะจากมหาวิทยาลัย Harvard นะคะ
เหรอฮะอ้าว
ว่า
ยังไง blacklist ยังไงคะ
คือ blacklist เหตุผลที่รู้เพราะคุณพ่อหนูดีเนี่ยเป็นคุณพ่อก็เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัย Harvard แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเหมือนเวลาเป็นศิษย์เก่าแล้วพออยู่มานานเนี่ยเวลาที่จะมีการสัมภาษณ์อย่างเช่นในเมืองไทยคุณพ่อเป็นคนอเมริกันนะคะแต่คุณพ่ออาศัยอยู่ในเมืองไทยเวลาที่มีเด็กไทยที่จะต้องเอ่อเข้าเรียนแบบสมัครเข้ามหาวิทยาลัย Harvard เนี่ยบางทีต้องมีการสอบสัมภาษณ์แต่ว่าโอ้การจะบินไปถึงนู่นเราไม่รู้จะเข้าได้ไม่ได้เนี่ยบางทีก็จะไม่คุ้มเขาก็จะ recruit ขอให้ศิษย์เก่านะคะสัมภาษณ์ให้ในเมืองไทยนะคะก็เป็นเป็นเอ่อโปรโตคอลปกติเนาะของหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะคุณพ่อก็มีหน้าที่สัมภาษณ์เด็กเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ความสามารถของเด็กเนาะทีนี้เนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณพ่อก็บอกว่าเออคุณคนเนี้ยคนเนี้ยเขาถูกแบล็คลิสต์แล้วนะ หนูดีก็อ๋อโอเครับทราบทีนี้ถามว่าทำไม เอ่อการที่เป็น coaching แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยดังเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ผิดนะเอ่อมูลค่าบางทีสามแสนสี่แสนห้าแสนนะคะก็แล้วแต่คนอยากจ่ายอยากรับเงินเนาะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ใหญ่นะคะไม่ได้เราไม่ได้ไปก้าวล่วงตรงนั้น
ค่ะ
สิ่งที่คนคนนี้ทำอันหนึ่งที่หนูดีตกใจมากนั่นคือเขาเขียน essay ให้
โอ้ คือเหมือนกับว่าจ่ายเงินมาสิ เดี๋ยวฉันจะปั้นประดิษฐ์ให้เธอเอง โดยเธอไม่ต้องลงทุนในการคิดถ้อยคำสวยหรู อย่างงี้เหรอคะ?
อันเนี้ยใช่ค่ะคือที่ที่มีโอกาสได้คุยกับเขาเขาก็พูดว่าเขาดูแลแพ็กเกจหรืออะไรซึ่งหนูดีก็แหมเราเรียนจบมาแล้วเราไม่ได้สนใจตรงนี้
อืม
ผลที่อันนี้อยากจะเป็นเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ฟังหลายๆคนนะคะที่อาจจะสนใจหรือไม่เคยรู้ว่ามีบริการตรงนี้หรือสนใจอะไรใดๆก็ตามจะมีบางคนที่เขามีคุณธรรมอย่างคนที่เอ่อจะมีอยู่คนหนึ่งที่เราได้อ่านตอนนี้ก็มีการเอามาเปิดโปงตีแผ่เนาะคุณผู้ชายคนนั้นน่ะดีไม่รู้จักนะที่เป็นเอ่อมีการแชร์กันอยู่ตอนนี้นะคะไม่รู้จักส่วนตัวแต่ว่าพอเข้าไปอ่านในโปรไฟล์เขาเนี่ยคือการ coaching ของเขาเขาจะแนะนำให้รู้จักกับทุนต่างๆในมหาวิทยาลัยถ้าคุณขอทุนได้เนี่ยคุณก็อาจจะประหยัดเงินได้มากแบบจนคุ้มค่าจ้างเขา
อืม
แต่อีกเคสหนึ่งเนี่ยค่ะที่หนูดีพูดถึงในคนแรกเนี่ยก็มีน้องแฟนคลับหนูดีคนหนึ่งนะคะมีอยู่วันหนึ่งหลายปีละ
ค่ะ
น้องมาขอลายเซ็นหนูดีที่งานสัปดาห์หนังสือก็เซ็นกันระหว่างเซ็นอ่ะเราก็จะพูดคุยกันน้องก็บอกว่าพี่หนูดีคะหนูไปเข้าคลาสของคุณผู้ชายคนนี้เขาได้พูดว่าเขาอะเขียน essay สมัครเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้พี่หนูดีน้องก็เลยมาฟ้องว่าหนึ่งน้องก็แบบเอ๊ะจริงหรือเปล่าแต่น้องก็คงคิดว่าพี่หนูดีคงไม่ได้ให้เขาเขียนให้แน่ๆซึ่งหนูดีไม่ได้ให้เขาเขียนให้และไม่เคยตอนสมัครเรียนไม่เคยรู้จักกับคนคนนี้เลยด้วยหนูดีเขียนของหนูดีเองแล้วพอน้องมาบอกอย่างเงี้ยว่าเห็นไหมเขาก็เหมือนคุยอวดในคลาสว่าเนี่ยหนูดีเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เพราะผมมาทำให้
อืม โอ้โฮ ชี้แจงเลยค่ะ แก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณหนูดี
โอ้โหตกใจมากต้องบอกว่าต้องบอกว่าตกใจมากคุณผู้ฟังเพราะไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายไหมแต่มันผิดหลักศีลธรรมแน่ๆ
อืม
essay มันคือตัวตนของเราแล้วหนูดีภูมิใจใน essay ตัวเองมากว่าเราเขียนด้วยตัวเองเราเขียนแก้เขียนแก้เนี่ยเกือบครึ่งปีมั้ง
ค่ะ
ก็แล้วก็การเขียนต้องเขียนเองนะคะส่วนการแก้ vocab หรืออะไรเนี่ยเราให้ผู้อื่นแก้ให้ได้นะคะอันนี้ไม่ผิดนะคะ
อืม
ไม่ได้ตัดตัดตกนะคะ
ค่ะ
แต่พอเขาพูดอย่างเงี้ยโหหนูดีก็ตกใจมากแล้วก็ถึงขั้นปรึกษาทนาย
อืม
เพราะว่าก็บอกเขาอยากจะให้คนคนนี้มาเจอกันแล้วก็บอกว่าเอา essay ที่เธอบอกให้เธอเขียนของให้ฉันเนี่ยเอามาให้ดูแล้วฉันจะเอา essay ที่ฉันเขียนเนี่ยมาวางเคียงกันเลยแล้วดูซิมันฉบับเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็ก็ปรึกษากับทนายว่าอันนี้เนี่ยคือมันเข้าข่ายแบบว่าหมิ่นประมาทหรือเปล่าหรือมันคือคุณเคลมอย่างนี้ได้คุณโกหกอะคุณมุสา แล้วก็ในที่สุดคุณแม่ก็แบบเออไม่ไม่ต้องหนูดีก็ก็ปล่อยไป แต่อันนี้ก็คือแค่อยากจะบอกคุณผู้ฟังทุกคนนะคะว่าถ้าคุณมีลูกแล้วคุณคิดจะซื้อบริการโค้ชเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
คุณให้เขาเขียน essay ให้มหาวิทยาลัยจับได้เนี่ยเขาปรับน่าจะปรับตกทั้งคู่จนปัจจุบันเนี่ยก็คือคนคนนี้ถูกแบล็คลิสต์แล้วถ้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดคือจับได้ว่าคุณใช้บริการคนคนนี้เนี่ยคิดว่า portfolio ของลูกคุณก็น่าจะมีปัญหาแน่ๆเพราะผิดนะคะการให้ผู้อื่นเขียน essay ที่เป็นตัวแทนของชีวิตเราให้
อืม
ผิดนะคะไม่ได้คุณปูเป้คุณคิดว่ายังไงดิ
มันเหมือนเรื่องหนังไทยอ่ะฉลาดเกมโกงอ่ะคือเอาเงินแล้วก็ให้คนที่เขามีความสามารถมากกว่าและจะต้องบอกนะคะว่าถ้าตัวคุณเองในฐานะผู้ที่จะไปศึกษาในระดับ Top U แล้วถ้าคุณยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะนำพาอ่าบทความ essay หรือว่าการสอบอะไรต่างๆเนี่ยพาเข้าไปในที่นั้นจริงๆได้เนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณผ่านด่านแรกอ่ะคนอื่นมาปั้นประดิษฐ์ essay ให้คุณพอเข้าไปถึงห้องเรียนจริงๆปุ๊บเนี่ยคุณก็อาจจะไม่รอด
ใช่ คือหนูดีมองว่าการที่เราจะได้อะไรมาสักอย่างในชีวิตอะให้เราได้มันมาอย่างถูกต้องเราภูมิใจบางทีบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ฉันได้มาถ้าฉันไม่ใช้วิธีนี้ฉันไม่ได้ตรงนั้นหรอกอย่าลืมว่าคนเราอะประสบความสำเร็จได้หลายๆแบบไม่จำเป็นต้องจบ Ivy League ก็ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีครอบครัวที่ดีมีฐานะมั่นคงมีอะไรเขาทำได้ไม่ต้องเข้า Ivy League ก็ได้แต่ถ้าคุณได้วิธีมันมาด้วยวิธีที่ในมุมมองของหนูดีคือไม่สะอาดอ่ะมันมันมันเป็นความสำเร็จที่ไม่น่าภาคภูมิใจเลยแล้วเราไปสนับสนุนให้คนเขาใช้วิธีที่สกปรกแบบนี้ในมุมมองหนูดีคือให้คนอื่นมาเขียนในสิ่งที่มหาวิทยาลัยคาดหวังให้เราเขียนเองคือสมมุตินะอ่ะคุณไปจ้างเขาเขาช่วยจัด
ค่ะ
portfolio ต่างๆช่วยออกแบบวางแผนหนูดีมองอันนี้ไม่ผิดเหมือนเรามีพี่ชายที่แสนดีหรือมีพี่สาวที่แสนดีที่บังเอิญคิดตังก็เท่านั้น
ค่ะ
แต่วันที่เขาก้าวล่วงมาทำข้อสอบให้มาเขียน essay ให้มาทำในสิ่งที่คุณต้องทำเองให้คุณอันนี้หนูดีมองว่าผิดนะ
อืม
ผิดมากๆอย่าทำค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าไปซื้อบริการอย่างนี้ให้ลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณให้เขาสอนลูกได้แต่สมมติคุณมีเงินสี่แสนห้าแสนจ้างให้เขาดูแล portfolio ให้น้องได้ไม่ผิดแต่เขาจะเขียน essay ให้น้องไม่ได้คุณอย่ายอมเพราะคุณกำลังสอนให้ลูกใช้ยืมมือคนอื่น
อืม
การสร้างชีวิตยืมจมูกคนอื่นในการหายใจวันหนึ่งลูกคุณก็เดินเองไม่เป็น
ค่ะ
ที่คุณไม่เอาโค้ชมาจับมือเขียน essay ให้
อืม
วันนั้นถ้าคุณไม่มีเงินวันนั้นถ้าไม่มีโค้ชลูกคุณก็ไม่สามารถมีชีวิตของตัวเองได้อย่าทำแบบนี้นะเป็นการแบบพ่อแม่รังแกฉันจริงๆ
ค่ะแต่จะว่าไปเมื่อกี้ได้ยินเป็นหลักแสนนะดิฉันก็คิดว่าก็ก็ไม่ควรที่จะจ่ายเงินขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าก็มีหลายๆคนคนไทยหลายๆคนที่
อืม
สามารถที่จะไปได้นะคะ คือคุณต้องทำการบ้านแน่นอนล่ะ คุณต้องมีการเตรียมวางแผนเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่จะไปศึกษาต่อวางแผนแล้วว่าอ่าเราอยากจะเรียน Top U เมืองนอกประเทศนั้นประเทศนี้ ทักษะคุณจะต้องมีอยู่แล้วในเรื่องของภาษาอังกฤษ ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณไปจ่ายให้เขาแนะแนวอะไรยังไง แต่ถึงเวลา ถ้าคุณตัวคุณเองยังไม่เจ๋งพอ มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ
จริงๆ แล้วจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะคุณผู้ฟัง อ่ะตีซะว่ามูลค่าสี่แสนละกันกลม
อ่ะ
สี่แสนนะ ถ้าโควิด สิบเก้า หมดไปหรือว่ามีวัคซีน คุณเอากำเงินก้อนเนี้ย บินไปทัวร์มหาวิทยาลัยเลยค่ะ ทัวร์ฟรีค่ะ เวลาเข้าไปเนี่ย แล้วมีรุ่นพี่อย่างพวกหนูดี อันนี้บอกเลย ตอนนั้นก็คือเด็กๆก็มาทัวร์กัน เขาเรามหาลัยพาทัวร์ฟรี เสร็จแล้วมานั่งที่ห้องมีเป็นแลบหนูดีอะซีร็อก essay ตัวเองแจกเด็กทุกคนฟรีเอาไปอ่านที่บ้าน เราไกด์ทุกเม็ด
อืม
ยังไงเราสมัครมายังไง โหมีแต่รุ่นพี่เขาอยากให้คนมาสมัครเยอะๆ เงินก้อนนี้กำไปเลยค่ะ เดินไปมหาวิทยาลัยต่างๆ ขอชมเขาจะมีราวเข้าชม
อืม
แล้วก็มีแหละจริงๆ อันนี้คือแจกฟรีทุกอย่าง ทำทุกอย่างด้วยใจ ไม่เคยต้องการเงินจากเด็กคนไหนเลย ก็คือมาเรียนกันเยอะๆ สมัครมาเยอะๆ พอสมัครเข้ามาได้มีแต่รุ่นพี่จะไปโอบอุ้มประคับประคอง อันนี้คือสถานการณ์จริงในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตรงนั้นที่หนูดีอยู่ ไม่เคยมีใครที่คิดเงินกันเลย ฟรีทุกอย่าง
ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อว่า โอเค ถ้าอยากจะใฝ่ฝันนะคะ ไปเรียนที่นั่นจริงๆเนี่ย นอกเหนือจากเงินที่คุณจะต้องมีและมีเยอะด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติเนี่ย ได้ข่าวว่าเขาคิดค่าเทอมแพงกว่าคนท้องถิ่นใช่ไหมคุณหนูดี
จริงค่ะจริงๆคนท้องถิ่นจะมีทุนมีอะไรสนับสนุนอยู่เนาะตามประสา
อืม
ของเขาที่ช่วยกันจ่ายภาษีประเทศเขาเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ มาคุยกันนะคะ คุณหนูดีเล่าหน่อยว่าตอนที่เราจะไปต่อโทที่ Harvard เนี่ยนะคะ ได้มีการเตรียมตัวใช้เวลานานขนาดไหน เราทำกันบ้านเราเสาะแสวงหาวิธีการอย่างไร
คือในยุคนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอ่อส่วนใหญ่อะเราจะเน้นอันนี้คือสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
เน้นการอ่านหนังสือ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเวลาจะมีคู่มือการสอบเข้าหรืออะไรนะคะเราจะซื้อเป็นหนังสือ
อืม
คอร์สออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีน้อยมากถึงมีก็ไม่ดังแล้วรู้สึกให้ความรู้สึกว่ามันไม่เสถียรคือยุคนั้นเนาะเราก็จะแบบเน้นเข้าห้องเรียนหรือว่าไปโรงเรียนก็เข้าห้องเรียนไม่ค่อยมีคลาสออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ใช้หนังสือพอคิดว่าจะเข้าอันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีความฝันอยากให้ลูกเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยแบบที่เข้ายากๆเนาะ
อืม
เป็น Ivy League จะมีแค่แปดแห่งในสหรัฐอเมริกาหรือว่า Oxford Cambridge ใน อังกฤษหรือมันก็จะมีแบบโอ้ยอีกเยอะแยะในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ถือกันว่าเข้ายากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเอ่อพอคิดจะเข้า ตอนแรกไม่ได้คิดจะเข้าก็ใช้ชีวิตแบบว่าเอ่อก็ตามสไตล์เรา แต่ว่าอันหนึ่งที่มีติดตัวโชคดีมากเด็กไทย
อืม
อันนี้บอกเลย
ค่ะ
คือเด็กไทยอ่ะจะเป็นเด็กเข้าหาครูคุณ
อืม
คือแบบเราใช่ไหมอยู่เมืองไทยอ่ะไหว้ครูเราเวลาเราเห็นนะเด็กฝรั่งพอหมดคลาสเนี่ยมันปิดหนังสือกันปึ้งๆแล้วเดินออกแบบ เดินออกก็เหมือนสะบัดใส่ครูไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ไอเด็กไทยคนนี้รับไม่ได้ ดิฉันน่ะ ก็ไปแบบอ่ะคุณครูคะคือแบบ professor เดี๋ยวให้ I ช่วยยกคอมพิวเตอร์ you ไปที่รถไหมให้ I ช่วยเก็บของคือ professor ก็จะงงๆว่าแบบเราแต่เขาอะซาบซึ้งแล้วตอนหลังอะด้วยความที่เราเป็นเด็กไทยแล้วเราก็เข้าหาอาจารย์แบบกลับเมืองไทยใช่ไหมเราก็ถือว่าเราไหว้ครูไม่ได้เนาะครูฝรั่งอะเนาะเขาก็ไม่ไหว้ครูกัน แม่ก็บอกตอนแรกๆหนูดี ซึ่งอันเนี้ยคุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อนะ มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นที่มีคุณค่าจริงๆนะตอนที่เราจะสมัครเข้า Ivy League คือคุณแม่บอกหนูดีเธอนะ เอาเอาผ้าพันคอไหม เอาผ้าฝ้าย เอา table runner เอาอะไรเนี่ย ไปซื้อสวยๆ คุณแม่ก็ไปซื้อให้ตอนหลังดิฉันก็ไปหาซื้อเองดีๆ ไปบางทีไปง่ายๆ แต่รู้จักก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ซื้อไปพอกลับไปเนี่ยเอ่อ fall เอาไปให้อาจารย์อาจารย์คะอันนี้เอามาฝากจากเมืองไทยนะคะ เป็นผ้าไหมนู่นนี่นั่น ไม่ได้จะไป bribe หรือไปติดสินบนอะไรอาจารย์นะ เราถือว่าให้แบบเหมือนของขวัญครูบาอาจารย์แทนไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยนิสัยอันเนี้ยไม่น่าเชื่อคุณผู้ฟัง ปรากฏพอจะเข้า Ivy League จริงๆ มหาลัยอื่นๆคงขอแหละ แต่ Ivy League เนี่ยต้องมีจดหมายรับรอง การเรียนความประพฤติอะไรจากอาจารย์ ซึ่ง
อืม อันนี้เนี่ยเหมือนจิตพิสัย
โอ้โห คุณแบบ คือนึกภาพนะเด็กห้องเรียนบางทีเป็นร้อยคนน่ะ อาจารย์ไม่มานั่งจำหน้าจำตาหรอกค่ะ ถูกไหมคะ แต่เนื่องจากเราเข้าหาไง อาจารย์พอไปบอกอาจารย์บอกอาจารย์หนูจะเข้าฮาร์วาร์ดอาจารย์บอกมามาเดี๋ยวอาจารย์เขียนจดหมายรับรองให้นะคะ เขาจะเรียกว่า letter of recommendation เนาะก็ต้องเป็นอะไรส่วนตัว แล้วก็เราเคยไปฝึกงานที่ไหน เราเคยทำงานที่ไหน ต้องไปขอบอสเก่าไปขออะไรเงี้ยค่ะ ขอให้เขาเขียนให้จำไม่ได้ตอนนั้นสามหรือหกฉบับดูสิมันเป็นสิบปีแล้วลืม โอ้โห แบบคืออาจารย์ก็ตั้งใจเขียนให้เต็มที่เลย จดหมายพวกนี้เราไม่มีสิทธิ์อ่านนะคะ เขาจะส่งจากอาจารย์ตรงไปมหาวิทยาลัย เพื่อคงป้องกันแบบว่าฤาษีแปลงสารอะไรประมาณนี้เนาะก็
อือฮึ
ก็จบไปดิฉันก็ไปขอหลายท่านมาก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือต้องไปสอบประเมินมาตรฐานนะคะ ถ้าในปริญญาของหนูดีเขาเรียกร้อง จี อาร์ อี เราก็ไปสอบ จี อาร์ อี เขาจะส่งตรงเข้ามหาลัยเนาะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะเป็นทนายก็รู้สึกจะ แอล แซท ถ้าเป็นหมอก็ เอ็ม แคท มันจะมี
อืม
แยกย่อยกันไป คุณก็ต้องไปสอบตามนั้น
ค่ะ
ก็นู่นนี่นั่นแต่อันที่พีคสุดดิฉันก็รู้สึกว่าพีคสุดก็ essay เนี่ยแหละ ที่เขาจะได้เห็นตัวตน คือเหมือนกับว่าเขาอะ มหาวิทยาลัยดังเนี่ยเขาไม่ได้อยากเห็นแค่คะแนน จี พี เอ ของเราว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ หรือเปล่า หรือ จี แมท แอล แซท เอ็ม แคท จี อาร์ อี ว่าโอ้เต็มหรือเปล่า เขาอยากเห็นตัวตนกลมๆ ก็อาจจะเห็นจากเหมือนเราส่องกระจกหกด้านนะคะกระจกหกด้านเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็อาจารย์ก็ส่องมามุมนึงว่าเด็กคนนี้เวลาอยู่ในห้องมันเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหรือเปล่า หรือมีความพยายามในการ participate ให้การเข้าร่วมหรือเปล่าตอบคำถามหรือเปล่า แล้วอันสุดท้ายซึ่งหนูดีมองว่าสำคัญที่สุด ซึ่งแค้นใจมากที่มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าเขียนแทนดิฉันป้าหรือเปล่าใครก็จะให้เขียนก็ต้องเขียนเองสิ
อืม
คือ statement of purpose นะคะ หรือว่า essay
ค่ะ
นี่แหละภาควิชาเราอะที่เราอยากจะเข้าเขาจะตั้งคำถาม เราเข้าไปในเว็บมหาลัยเลยค่ะ ของดิฉันก็ harvard dot edu เนาะ
อืม
ไปอ่านจนเรียบร้อย แล้วก็นั่งเขียน เขียนแก้ เขียนแก้ เขียนแก้จะกี่เดือนก็ได้ตามเวลาที่เขาให้
ค่ะ
ฉันก็ไปส่งรู้สึกวันสุดท้ายมั้งก่อนเขาจะปิด
อืม
ใบสมัครมันเปิดออนไลน์ไว้ได้ เราก็เสียค่าสมัครไปค่ะ ก็เขียนมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็แก้นาทีสุดท้ายก็อันนั้นปีนั้นเขาถามดูดีว่าจะเอาถามง่ายเนาะ
ค่ะ
ความรู้ที่เรียนไปใช้ทำอะไรแก้แล้วแก้อีกค่ะ เขียนได้อยู่สองหน้า เอ สี่ เนี่ยแก้แล้วแก้อีก
อืม
ส่งไป ทีเนี้ยมันก็มีทิปคือดิฉันนะสมัครที่เดียว Ivy League เดียวเพราะดิฉันปักใจ
ค่ะ
ที่เดียวไม่ได้ที่นี้กลับเมืองไทย
อืม
มีคนที่เขาสมัครสูตรหกก็คือสูตรเขาเรียกว่าสองสองสองนะคะสอง Ivy League เข้ายาก
อืม
สองกลางๆที่คิดว่าน่าจะเข้าได้แต่ไม่ชัวร์
ค่ะ
ก็สองที่เข้าได้ชัวร์ๆไอ้มหาลัยง่ายๆ
อืม
ถ้าคุณทำอย่างนั้น หรือถ้าคุณจะเล่นเกมสูงก็คือคุณจะสมัคร Ivy League ไปหกหรือแปดที่เลยมีคนนะ Ivy League มีอยู่แปดที่สมัครหมด มันเคยมีคนพลาดอย่างนี้จริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าสมองระดับสมัครเข้า Ivy League เลยคุณ
อืม
essay เดียวกัน และลืมแก้ชื่อมหาวิทยาลัย
ว้าย
Oh my god!
โป๊ะเลย
เออ อย่างเงี้ยตกเลยนะคะ
ไม่ให้เกียรติ คือถ้าเราเป็นสมมุตินะคะ ดิฉันเป็นมหาวิทยาลัยกุ๊กไก่บราโว แล้วมาเห็นว่า อ้าว ถึงมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดดิฉันมา อ้าว แล้วของฉันล่ะ ฉันไม่มีค่าพอที่จะอยู่ใน essay ของเธออย่างนั้นหรือ
เออแล้วมีจริงๆแล้วเขาเอามาใช้เป็นตัวอย่างของการห้ามทำโอ้ตายคุณพระ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณจะพลาดอะไรก็ได้แต่คุณจะพลาดง่ายๆไม่ได้แล้วก็ถ้าคุณมีเงินหลายแสนเนี่ยสี่ห้าแสนแล้วคุณจะพาลูกไปเนี่ยพาไปเลยค่ะอายุสิบหกสิบเจ็ดหนูดีมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีเนาะ
ค่ะ
เกาหลีอ่ะที่อยากพ่อแม่อยากให้ลูกเข้า Ivy League อะค่ะ
ค่ะ
เขาเดินทัวร์ Ivy League แปดที่จนปรุเลยค่ะ
ค่ะ
เดินไปแล้วไปอีกพาลูกไปแล้วมันก็จะมีทัวร์พาไปด้วยแบบไปถึงเนี่ยเขาก็บินไปเลยแล้วทัวร์ก็พาเข้าไปคืนนัดนะคะนัดเยี่ยมชม
อืม
Ivy League A B C D E F G ให้ครบแปดที่เข้าแลบนั่งคุยกับศิษย์เก่า แต่จะบอกเลยว่าถือซะว่าถ้าใครอยากเข้านะถือซะว่าเป็นทริปไปเที่ยวค่ะ คุณเข้าเว็บมหาลัยอย่างสมมติ Harvard ดิฉันก็พูดแทนที่ที่เดียวนะเข้าเลยค่ะ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ฮาร์วาร์ด ดอท อี ดี ยู
อืม
เข้าไปดูเลยค่ะ มันจะชื่อ College Tour หรือ Campus Tour พวกคุณก็ดูวันที่เลย คนพาเยี่ยมก็ศิษย์เก่าเนี่ยแหละศิษย์ก็จะลงทะเบียนมา
อืม
ไม่ใช่ศิษย์เก่าหรอกศิษย์ปัจจุบัน เขาก็จะพาเดินฟรีเข้าซอกนึ้นออกซอกนี้
ค่ะ
มีบัตรนักศึกษาใช่ไหมเขาก็จะแป๊บพาคุณเข้าห้องสมุดนั้นห้องสมุดนี้ ก็จะพาเข้าไปเป็นทัวร์ลูกเป็ด
อืม
ห่วงค่ะฟรีทุกอย่าง เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาโยนให้ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันตอนนั้น อีกคนนึงหรืออีกห้าหกคนยุคหนูดีก็เข้ามาเลยค่ะ ห้องของมหาลัยเปิดให้ใช้ฟรี
อืม
ถึงพวกเรากันนั่งเรียงหน้ากันห้าหกคน
ค่ะ
หลอก essay มารอเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกฎว่าถ้าคุณจะอยากอาสาสมัครตรงเนี้ย คุณต้องยินดีเปิด essay คุณดิฉันก็ print เลย print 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 ซีร็อกซ์แจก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 เอาไปนั่งอ่านที่บ้านค่ะ น้องอยากถามอะไรถามเต็มที่พี่ก็จะอยู่ตอบ คือไม่ต้องกินอาหารนะไม่ต้องกลับบ้านจนกว่าน้องจะถามจบอะค่ะ แล้วก็น้องเนี่ยก็จะมีผู้ปกครองคุมมา แล้วก็โอ้ยดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อค่ะ เออ จริง ๆ ทุกคนเวลาคุณไปถึงตรงนั้นน่ะโอ้ยรุ่นพี่เขามีแต่อยากจะแบบว่าประคับประงอประคองจูงมือเข้ามาเรียนเถอะสมัครมาเถอะ จริง ๆ อบอุ่นมาก
นะคะ ก็
หลายๆแสนไปให้ถึงค่ะ
เนาะ คือเหมือนกับว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้อนาคตของเราสดใส แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยการที่ เอ่อ ให้คนอื่นช่วยแนะแนว อันนี้มัน มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเขามาในรูปแบบของธุรกิจที่คิดเงินแพงมากมายขนาดนั้น เชื่อคุณหนูดีดีกว่า เราเอาเงินหลักแสนเนี่ยที่จะบินไปแล้วก็ไปเจอประสบการณ์จริงนะคะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าอยากจะไปก็เตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆหลายๆปี ฝึกเอาไว้ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็ตามที่คุณจะไปในแต่ละประเทศนั้นน่ะ เอาให้เป๊ะให้ชัวร์เราต้องมีการปูพื้นแน่นๆ ไม่ใช่มาเหมือนในหนังฉลาดเกมโกงอันนี้ไม่เอา คุณผู้ฟังค่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าคุณเป็นศิษย์เก่า Top U หรือคุณกำลังจะอยากสอบเข้า Top U อยากจะโทรมาพูดคุย สอบถามคุณหนูดีหรือแชร์ประสบการณ์ โทรมาได้เลยวันนี้ได้เป็นสายหน้าไมค์นะคะ คุณจะได้รับไปด้วย Gift Set ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพเบอร์โทรศัพท์ของเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
สวัสดีคุณออโต้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นี่จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อของเราในวันนี้เลยเชิญค่ะ
ครับ ก็ผมก็คือมีประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นคือได้ทุนไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ก็หาข้อมูลว่าเราคือเราก็อยาก ออกฟอร์ดเคมบริดจ์แล้วก็ Imperial College อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราเป็นสายวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็หาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะเข้าไปได้ยังไง แล้วมันก็ต้องสมัครผ่าน UCAS ก็
อืม
น่าจะผมไม่แน่ใจว่าคล้ายกับระบบอเมริกาของคุณหนูดีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนก็ต้องมีการส่ง personal statement แล้วเขาก็จะยื่นเขาเรียก offer มาให้เราอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะคุณถ้าเขาชอบเราอะไรเงี้ยบางคนก็มี
ค่ะ
unconditional offer ก็คือรับเลย
อืม
ว่าเขาอาจจะให้เกรดมาว่าเอ้ยจะให้ เอ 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 หรือคะแนนเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับก็คุยเรื่อง personal statement เลยครับก็ก็เขียนเองฝึกเองอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าเราก็หาข้อมูลคือคือยังไงครับหมายถึงว่าเราอยากเข้ามหาลัยไหนเนี่ยครับเราก็ควรจะมีข้อมูลของมหาลัยนั้นๆว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากเข้าเนี่ยครับแต่อย่างที่อังกฤษอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถเลือกออกฟอร์ดและเคมบริดจ์อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ว่าเลือกได้ไหมเขาบอกว่าเลือกได้แต่อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่เลือกเพราะว่าเขาบอกว่าไม่นั้นเขาเหมือนจะสู้กันว่าอ้าวแล้วทำไมคุณถึงถึงถ้าอยากเข้าออกฟอร์ดก็ไปออกฟอร์ดสิแล้ว
เออ
สมัครเคมบริดจ์ทำไมหรือว่าถ้าจะอยากไปเคมบริดจ์ก็ไปเคมบริดจ์ไม่ต้องมาสมัครออกฟอร์ดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็แข่งกันตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมได้ก็คือได้ที่ Imperial College อะไรครับ
ว้าว ค่ะ
มีเอ่อตอนเขียนเนี่ยก็จะมี supervisor ที่โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียน A level เลยเขาก็จะช่วยแนะนำว่าต้องเขียนยังไงเขียนเอ่อทำยังไงให้มหาลัยนั้นถึงจะเอ่อเขาถึงสนใจในตัวเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อพอหมายถึงว่าก็มีรุ่นน้องอะไรเงี้ยที่พอผมจบมาเนี่ยก็มีรุ่นน้องเอ่อมาให้คำขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยครับก็เราก็ให้คำปรึกษาเหล่านั้นกับรุ่นน้องไปด้วยประมาณนั้นแล้วก็เหมือนว่าจริงๆคือตัวผมเองเนี่ยได้เป็นติวเตอร์ด้วยนะครับก็ที่ทางสถาบันอย่างเงี้ยบางทีก็มีนักเรียนมาให้เอ่อตัวผมช่วยน้องๆเนี่ยที่จะเข้า Imperial ที่จะเข้า King College หรือจะเข้ามหาลัยของของอเมริกาก็ดีนะครับเพราะมีทั้งสองฝั่งเลยครับก็เราก็จะนำน้องๆไปว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะเขียน personal statement ได้ดีเอ่อแต่อันดับแรกเนี่ยอย่างที่คุณหมีบอกคือเขียนเองนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องบอกตัวตนของตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับว่าว่าตัวเราอ่ะมีความน่าสนใจยังไงลักษณะนิสัยยังไงเนี่ยครับแล้วก็จริงๆตามตามตอนที่ผมเป็นติวเตอร์เนี่ยก็มีบางคนมาให้เขียนให้ก็มีนะครับซึ่งก็จะบอกปัดไปเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยพี่ไม่ทำให้
อืม
ทำให้ถ้าผู้ปกครองมาคุยก็บอกผมผมทำให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมันเหมือนผิดกฎนะครับแล้วก็ผิดจรรยาบรรณด้วยเนี่ยก็บางทีบางทีมีเด็กมาปรึกษาเราเราก็คือปัดไปเลยแล้วบางทีก็คือไม่รับสอนไปเลยอะไรเงี้ยครับ
มีผู้ปกครองพร้อมจะสนับสนุนให้ลูกโกงแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ก็ก็เหมือนเขาแบบเขาอยากให้ลูกเขาได้มหาลัยนั้นมากๆอะไรเงี้ยครับ
อ้อ
เพราะแบบบอกกับโรงเรียนโดยตรงเลยว่ามีบริการแบบนี้ไหมช่วยเขียนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อื้อฮือ แต่ก็ดีมากที่คุณออโต้ตัดสินใจว่าไม่ไม่ทำให้ในสิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือตัวเด็กเลย
ครับผมคิดว่าเราก็คืออย่างหลายๆคนเนี้ยผมรู้สึกว่ามีน้องบางคนอย่างเงี้ยคือเขาก็เขียนเองแล้วเขาก็จากคำแนะนำของผมอย่างเงี้ยเขาก็ติดเองอย่างตัวเราแล้วก็เพื่อนๆผมอย่างเงี้ยครับก็มีหลายคนก็คือได้สัมภาษณ์ออกซฟอร์ดแล้วก็ ก็ได้ไปเรียนที่ออกซฟอร์ดหรือหรืออย่าง Ivy League เองเงี้ยครับ ทุกคนก็เขียนเองแล้วก็สามารถ ติดได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องอย่างเช่นเงินอย่างที่คุณหนูดีบอกจริงๆผมก็เคยได้ยินมาคือมันเป็นมูลค่าแบบนั้นจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องเสียเงินขนาดนั้นอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าถ้าเราเขาเรียกจะเรียกว่าดวงหรือถ้าเราถ้าเรามันถ้าคุณภาพของเรามันไม่ได้เหมาะกับมหาลัยนั้นนะครับ มันก็มีมหาลัยอื่นที่มันอาจจะเหมาะกับตัวเรา มากกว่าหรือมหาลัยที่เรารอเราอยู่หรือเนี้ยครับเหมือนจะพูดพูดเรื่องของเรื่องดวงหรือเรื่องของ เนี่ยครับความเหมาะสมของตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อือหือ เยี่ยมเป็นคำแนะนำที่ดีมากเชิญคุณหนูดีค่ะ
พอพอคุณผู้ฟังพูดถึงเคสว่าเออมันอาจจะมีมหาวิทยาลัยอื่นรอเราอยู่เนี่ยก็นึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาเหมือนถ้าจำไม่ผิดคือเขาสมัครเข้าฮาร์วาร์ดเราไม่ได้แล้วเขาไปได้อีกที่หนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยที่ชื่อไม่ติดหูหนูดีด้วยซ้ำแต่ดันไปเจออาจารย์คนนั้นน่ะที่สอนให้เขาเล่นหุ้นแล้วเขาก็แบบเออจริงๆการไม่ติดมหาวิทยาลัยดังมันก็ดีนะไม่งั้นฉันคงไม่เจออาจารย์คนนี้เออบางทีชีวิตคนนะคะมันก็มีเส้นทางอื่นๆที่มันอาจจะรอเราอยู่ที่อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ สำหรับมุมหนูดีมองว่าอะไรที่มันเป็นเกมที่กฎของเขาสร้างมาเพื่อให้แฟร์กับทุกคนเช่นเธอควรเขียน essay เองหรือเธอควรนั่งทำข้อสอบเองอย่างเงี้ยนึกภาพรุ่นเราคงไม่ให้จ้างใครไปนั่งสอบ entrance แทนให้เนาะเพราะฉะนั้นการให้คนอื่นเขียน essay มันก็ฉันใดฉันนั้นนะคะมันก็คือให้คนอื่นทำให้หนูดีว่ามันยังไงมันก็สีเทาอยู่ดีอะถึงจะเป็นการสมยอมกันทั้งสองฝั่งหนูดีว่ามันก็ มันอืม มองไปก็ไม่แฟร์กับคนอื่นที่เขาตั้งใจเขียนแล้วที่สำคัญที่สุดเด็ดสุดก็คือคนจำนวนมากอย่างหนูดีหรือเพื่อนๆหนูดีอะที่เขียน essay เองเราก็ไม่คิดว่ามหาวิทยาลัยจะรับแต่พอรับอะมันเหมือนเป็นการบอกเราว่าคุณภาพที่เราคิดว่ามันคงไม่ได้เรื่องขนาดนั้นมั้ง
อืม
มหาวิทยาลัยดังเขาก็เห็นคุณค่ามันก็เป็นการ เป็นจริงๆนะมันเหมือนกับว่าสร้างความมั่นใจในตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งว่าเออจริงๆฉันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้งจริงๆฉันก็คงดีเหมือนกันมั้งเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ
อันนึงที่หนูอยากจะบอกทุกคนก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าตัวเองเก่งหรือเจ๋งในการที่จะสมัครมหาวิทยาลัยเหล่านี้ค่าสมัครมันไม่ได้แพงลองดูแต่เขียนเองคุณจะปรึกษาใครก็ได้ในโลกไม่ผิดแต่นาทีที่นั่งลงเขียนขอให้เขียนเองเถอะค่ะมันจะสร้างคุณค่าในชีวิตให้ตัวคุณเองเนาะ
ค่ะ
ถามคุณผู้ฟังคุณคิดว่าคิดว่ายังไงคะในในมุมนี้
ครับครับว่าจะขอเสริมพอดีเลยครับคือจริงๆครับเรื่องที่คุณหนูดีเพิ่งพูดเมื่อกี้เพราะว่าอย่างน้องๆหลายๆคนนะครับหรือตัวผมเองเนี่ยคือคือเลือกไปเลยครับหมายถึงว่าอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเราไม่เหมาะกับมหาลัยนี้อย่างน้องๆที่มาปรึกษาผมหลายคนเนี่ยบอกเฮ้ยพี่ออโต้ Imperial ผมว่าคะแนนผมไม่ไหวแน่ offer ผมไม่ได้แน่อะไรเงี้ยบอกเฮ้ยพี่สอนเราอยู่พี่รู้ว่าเราแบบประมาณ B แล้วเราจะพัฒนาเป็น A ได้อะไรเงี้ยหรือจริงๆถึง B B B นะบางทีเขาก็รับไม่ต้องห่วงถ้าเขาชอบเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าน้องคนนั้นก็เลือกคือตอนแรกไม่กล้าไม่กล้าจะเลือก Imperial College ปรากฏว่าเลือกแล้วก็ได้ offer แล้วก็ทำได้แล้วตอนนี้ก็เรียนอยู่ Imperial แล้วอะครับ
อื้อฮือ นะคะ ก็อย่าปรามาสตัวเอง อยากให้คุณออโต้แนะนำปิดท้ายนิดนึงก่อนเราจะ bye bye กันไปค่ะ
ครับสินค้าคือหมายถึงว่าโรงเรียนที่ผมสอนอยู่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงเทคนิค แต่ว่า อ่ะ โรงเรียนก็ได้นะ ไว้เดี๋ยวมาเมาท์มอย on air กันในช่วง Met Market อันนั้นนะคุณออโต้แบบจัดเต็มได้เลยกับ ดี เจ Map
แล้วหมายถึงว่าหมายถึงว่าแนะนำ
แนะนำหมายถึงว่าน้องๆอ่ะที่เขาเขาอยากจะเข้ายูดังๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าคือหนึ่งคือเรื่อง essay ครับอยากให้เน้นคือทำไมเราถึงอยากเรียนวิชานั้นทำไมเราถึงอยากไปอยู่ที่มหาลัยนั้นคืออยากบางคนนะครับอยากสมมติอยากเข้า Harvard อย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เลยกระทั่งว่าแบบ Harvard มีประวัติศาสตร์ยังไงตั้งอยู่เมืองอะไรอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่าเฮ้ย Ivy League
อืม
เรียนอันเนี้ย Harvard มันชื่อเก๋ดีฉันอยากไปเรียนอันเนี้ยแต่บางคนคือไม่รู้พื้นฐานเลยว่าอันนี้คือสิ่งผิดมหันต์ศึกษาก่อนว่าเราอยากไปเข้าที่ไหนแน่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
สองก็คือวิชาที่เราจะเรียนที่เราจะสมัครอะครับคือไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่รู้ว่าเป็นหมอดีไหมเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือจะเรียน art อะไรครับคือบางคนบางทีอยากเรียน art แต่ไปเลือกมหาวิทยาลัยที่เป็นเน้นวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยมันก็จะผิดทางไปเลยเนี่ยครับก็คือ
ค่ะ
เราก็เขียนเนี่ยเอา passion ของตัวเองมาชัดๆว่าทำไมถึงอยากเรียนวิชานี้อะไรเงี้ยครับเขาจะทำให้เออมันจะทำผมว่าผมว่านะมันจะทำให้เขาสนใจว่า statement ของเราเนี่ยมันน่าสนใจ
อืม
ก็ประกอบกันก็คงจะเป็นเรื่องว่าเราไปเคยฝึกงานมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเขียนข้อมูลเหมือนขายตัวเองให้เต็มที่
ค่ะ
ผมว่ายังไงเขาน่าจะเรียกสัมภาษณ์หรือผมไม่แน่ใจอย่างระบบอเมริกาจะเป็นไงแต่ถ้าอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกสัมภาษณ์แล้วก็เออเขาก็ให้ offer เราเนี่ยครับเราทำ offer ให้ถึงผมว่ายังไงก็มีสิทธิ์ที่จะติดมหาลัยดีๆได้แน่นอนครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้รับไปด้วยนะคะ gift set จาก ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวคุณออโต้ถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
We love to share.